สวัสดีค่ะพี่น้องพบช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะมื้อนี้ก็มาฮอดหน้างานแล้วมาหาแนวอยู่แนวกินนะคะพี่น้อง เวทีกำลังตั้งค่ะ นี่จักสิได้อิหยังกินดอก มีแต่ลูกชิ้นกับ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 ลูกชิ้น
กินใส่กรอก
<laughs> เออมาพ้อร้านปลาปลาหมึกพ้อ
แต่ว่าเจ้าเดียว
เออ กำลังมีเจ้าเดียว กาแฟกะฟอกก็บ่มี จบข่าวทุรกันดารคัก <laughs> อ้าพู้นเอาหม้อหนึ่งกำลังมาเออเอาเอาเอามา
ขอบคุณ
เอาใส่ให้หลายแหน่พ่อขอบคุณค่ะ
ผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เอ้ไปเราย่างเออกำลังตั้งนะ
ข้างกันแล้วกินแข่งกับเด็กหน่อย
เออเออเอาไหม <laughs> ทีนี้เดินจั่งซี้ก็เห็นหัวหญ้าเป็นตาเกิดดีเนาะไปที่มาฮอดน่าจะบ่ายสองบ่ายสามเพราะว่ามันไกลเกือบสามร้อยโลนะคะพี่น้องโอ๊ยบ่มีกาแฟสู่กะเทยเฒ่ากินเลยมื้อนี้บ่มีร้านมาขายเอ้า <laughs>
ตายมันเบิ้ลเลยวะ คือเข่ามากมันบริการ
โอ๊ยมีรถพระมาถึงแล้วเฮ้ยน่ากลัวจัง
น่ากลัวจังใช่ไหมถือมีดใช่ไหม
เออพกมาเองติ
ฮะ
พกมาเองแล้วบ่
มีดเราอยู่นี่ตลอดเลยเพราะว่า
เอาบัดนั้นคือย้านอั่นใช้ไปฟันฟักอยู่ครัวพู้น
ได้อันนี้ซื้อเองเลย
โอ๊ย ขี้คร้านย่าง
ใช่บางทีไปเขาก็เอา
อึ
เจอไง
ไสน้อบัดนี้โอ๊ยมาเด้อกินข้าวแต้ม
ไม่ลูกเด้งไม่ลูกเนี่ย
ได้หยังกินเนาะพ่อ เขาเจ้าเฮ็ดอิหยังลาบ นั่งใส่เฮา ฮะ จากว่า นี่มานั่งจานหนูก็ได้เดี๋ยวหนูไปตำบักหุ่ง ติตำเฮ้ยติตำบักแตงตำบักแตงบ่
โอ้ยอยากมีซอสประเด็ก
ไปไปหมอลำเนี่ย
เออมันบ่มี ร้านนั้นก็บ่มีดอกมีแต่น้ำปลาแดก
เออนั่นน่ะเดี๋ยวนี้ตอน
ปลาแดกเป็นตาอันนี้โพด
แม่ มันตะเวนแท้
อ้าว
แต่พ่อแหละมันคึม
มาตะเวนล่ะสมพ่ออันผีเข้าสิงอยู่นี่กูละสูญให้
บ่เคยมาขับมาเด็ดเลยน่ะ
เนาะ
ปกติบ่ได้นี่
ผีก็เลยสิเข้าสิง มีดอกธุรกันดารแต่กูสิกินกาแฟก็บ่มี นายหลาย <laughs> ธุรกันดารเลยกลัว ได้ คุณแม่สุภาพคาเฟ่กลัวนี่ อีหลีมื้อนี้กินนี่ก็พอมึงอย่ากวนกูหลายเถาะ นี่เออ จะเป็นผีหลายนำมื้อนี้ อืมแม่นหยังล่ะ แม่นหยังล่ะไปหาแกล้งเลา
เตาก็ซื้อหัวว่าถือมาแม่เต่าแม่โอ้ย
ไปหาแกล้งเลา <laughs> ว่าเฮ็ดหยัง
เอาแบ่งกันไปกินนะ
อิหยัง
ปลาแดกไหม
ปลาแดกหยังตอนบ่
บ่แม่นปลาแดกตอนปลาแดกอันเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะปลาร้าสับแหม
อิหยังกัน เอามา
ซื้อมาแต่อันลำปาวแหม
เอามาเอามาเร็วๆ
มาแบ่งเอาหาถ้วยมาใส่
อ้ายตำบักหุ่งสู่หลากินแหน่
โอ้มันคือขานแน่นอนครับว่าตำบักหุ่งนะ
ตำให้แหน่
ตำทั้งลูกบ่ได้ติ
บ่ ตำบักหุ่งตำบักแตงหนูก็เห็นเออนี่ๆตำบักแตงก็ได้แนวมันง่ายนี่ เร็วๆ ถือกล้องอยู่
มันบ่แม่นสิเฮ็ดง่ายปานนั้นเด้พุ่นน่ะ
<laughs>
ไป หาปลาอำนาจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ้วยเอาชามกัน
อ้วนตัวนี้เนาะ
เอายายไรได้กินข้าวแล้ว แม่ ข้อยก็สิไปตำคือกันล่ะ
แซ่บแซ่บ
ป๊าดจะว่าเบิด เอาอยู่ มีปลาแดกตอนบ่ อยากได้ตอนไปสีก
มันมีอันแมงดากับธรรมดา
เอาแมงดา
แมงดากับอันนั้นเลยเปิดเปิดตักไปเลย
อิหยัง มาว่ากับแมงดาเลยบ่แม่นนี่ คนนี่
โอ้ยปลาแดกบอง มีแมงดา
เออเดี๋ยวบอกว่าบ่มีแมงดาเลยนะ
โอเคบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวคนเดือดร้อนเจ้าของเนี่ยเอาเบิ่งคนเดือดร้อน ตักตักให้เนี่ยบ่มีถือมือ เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ ผุ่นแมงดา นี่ไหม
ตลอด ตลอด
บ่แม่นหยังดอก
มันตรงนี้ล่ะ
บ่มี เอาบ่ทันได้ว่าอิหยังอยู่
ว่าพ่อเห็นหัว
บ่ได้ว่า
ซื้อผมเอินซื้อ
ได้ก่อน
เห็นไหม
ผมเอินซื้อว่ามีหยัง
หุบปากหุบปาก
ผมเอินซื้อว่ามีหยังครับ
ต้องเลยเสียงหัวมา
อุ้ยเขาบ่ได้หัวแห้งขนาดนั้นเด้อบ่ได้เป็นคนหัวน่าเกลียดขนาดนั้นดอก
ประมาณสามบ้าน
ที่บอกเกี่ยวประเด็กก็น้ำเปล่า
แม่นแซ่บเด้
เขาใส่ปลาแดกงูเหลือมเด้
ฮะ
อืม
เอางูเหลือม
บ่จักอยู่ไสดอกหึ
งูเหลือมเฮ็ดมันบ่
อุ้ย
งานเขาจะได้หลายได้ถุงหนึงได้
เออผสมเอา
แหงหายากกว่านี้
ปลามันหาเนี่ย
เลยกินข้าวปลาเลย
เอาเนื้อเอา
เอาตักให้แหน่
โอ้ยหายากก็ปลาแดดอีกปลาปลาปลาอีก
โอ้ยพ่อใหญ่มอดแม่สูมาสูนแท้ ตัก
โอ้คันได้ลูกได้ผัวผัวคือสิสบายคักเนาะ
สำบายอยู่
ใช่อยู่เบิดปี
อีหลี
โอ้ยสบาย
ไม่หยังล่ะหั่น
แกงอิหยัง เพิ่นบ่ฮู้
อีไปตักลาบหมูลาบไก่กิน
โอ้ยสอนหักแล้วบ่ได้ดอก
โอ้ยมันงอซื่อๆมันอ่อน อุ้ย
เงี้ยว
เอาดี
เงี้ยว
บักแง้ว
ไม่เงี้ยว
มาหาแนวมักมาให้เถอะเนาะเนาะ
เอาบักแง้วมาฝาก
เอาเงี้ยว
มันบ่แม่นแนวเรากินเงี้ยวน่ะ
เรากินหยังเลย
อ่ะ
เรากินตะกบเดีย
เอา หัวเราะ
คนจีน
ว่าอะไรอย่าง
เอา ยังบ่ได้เว้าหยังเลยเจ้าของบ่เคยเห็นบ่
เดี๋ยวเอาไว้เฮ็ดหยังถ้วยเขาว่ะ
เอาไว้อันนึง
หาภาษีจะสวย
โอ้ ยหักขาว่าสิมาจูนแต่
หักนะที่ใจตัว
โอ้ ยเนาะ
แต่ไปที่นี่ก็ยังมีหักนะที่ใจ
เลย โอ้ยเนาะ เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ